2 1 3 1 8 1 2 8 3 1 2 4 3 มาพบกับโจทย์ข้อนี้กันเนาะ16นะมีตัวเลขแล้ว16 1 3 1 8 3 5 1 2 8 3 59 1 2 4 3 88 ตัวถัดไปน่าจะเป็นอะไร โอ้โห เห็นแบบนี้น่าจะแบ่งตัวเลขออกเป็น2ชุดแน่นอน เพราะว่าเลขก็มี2ชุด น่าจะเป็น2ชุด แยกชุดบนก่อน1 6 3 5 5 9 88อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันที่2 1 3 1 8 1 2 8 3 1 2 4 3อ้าว ตัวถัดไป อ่ะ สิ่งแรกที่ผมบอกตลอดดูผลต่างนะครับ1283ลบ1318ได้เท่าไหร่นะ ตัวนี้น่าจะลบ35 1243ลบ1283ง่ายหน่อย อันนี้ลบ40ตัวถัดไปน่าจะลบเท่าไหร่ครับ ลบ35มันเป็นลบ40อันนี้น่าจะลดลงอีก45ผมตั้งเลยนะ1 2 4 3ลบ45อันนี้เหลือ1เนาะ อันนี้เป็น9อันนี้เป็น10ไปเลย10ลบ5เหลือ5บวก3เป็น8 4ลบ4อันนี้เป็น9 1 1น่าจะเป็น1198ลองมาดูช้อยก่อน147 1198เพราะฉะนั้นผมตอบข้อนี้นะครับ1198
เป็นยังไงกันบ้างครับทำถูกหรือเปล่าครับสำหรับคนที่ทำถูกแล้วนะครับก็หาโจทย์มาทำเพิ่มเติมไปเรื่อยๆแต่สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังทำไม่ถูกนะครับก็อยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าครับซึ่งผมก็ได้สอนวิธีการคำนวณนะครับลำดับอนุกรมเลขต่างๆการคำนวณจากตารางนะครับผมต่างๆรวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆไปเรียบร้อยแล้วกลับไปดูคลิปเก่าๆในช่องติวกับดร.มงกี้ Easy Math ภาคกอได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามรวมถึงกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะสามารถส่งต่อองค์ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผมอย่าลืมนะครับติวกับดร.มงกี้ Easy Math ภาคกอครับ